เสียงตอบรับจากนักท่องเที่ยวต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยงามสะดุดตาและคุ้มค่ากับการได้มาพบเห็นสถานที่ที่เรียกว่า สามพันโบก แกรนด์แคนยอนเมืองไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีด้วยความสวยงามของแก่งหินใต้แม่น้ำโขงเนื่องจากในช่วงฤดูน้ำหลากแก่งหินดังกล่าวจะจมอยู่ใต้น้ำและด้วยแรงน้ำวนกัดเซาะทำให้แก่งหินกลายเป็นแอ่งเล็กแอ่งใหญ่จำนวนมากกว่า สามพัน โบกหรือ สามพัน แอ่ง ซึ่งคำว่าโบกมาจากภาษาลาวที่แปลว่าแอ่งที่มักนิยมเรียกกันที่สำคัญ สามพัน โบกกลายเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืดในลำน้ำโขงแหล่งใหญ่ที่สุด รักษาระบบนิเวศและการขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำในลำน้ำโขงให้อยู่ได้อย่างสมดุล ในช่วงหน้าแล้ง สามพัน โบกจะโผล่พ้นน้ำให้เห็นคล้ายรูปภูเขากลางลำน้ำโขงความสวยงามอันวิจิตรของหินที่ถูกน้ำเซาะมองเห็นเป็นภาพศิลปะซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมได้อย่างไม่ขาดสาย
แม่น้ำโขงผ่านจังหวัดอุบลความยาวร่วม สองร้อย กิโลเมตรครับ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็น สามพัน โบก หาดทรายสูง หรือหาดสลึง สองคอน หรือคันพลานนะครับ ปีนี้เป็นปีของการส่งเสริมการท่องเที่ยว สามพัน โบกนะครับ มีแอ่งน้ำถึง สามพัน แอ่งนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็มีประติมากรรมธรรมชาติที่สวยงาม การกัดเซาะของน้ำที่ทำให้เกิดหาดทรายแก่งหินเป็นที่น่าชื่นชมของนักท่องเที่ยวนะครับ และน้ำโขงยังมีพันธุ์ปลามากมาย แล้วก็รสชาติอร่อยมากครับ
เที่ยวราชธานีแห่งสยามดอกบัวงามเมืองอุบล สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี